สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel นะครับ หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับเอากลับมาพอกันอีกคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องงวดประจำวันที่ <coughs> งวดประจำวันที่ห้านะครับ เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็นิ่นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจน้อยมัดร่วมลาวดาวโจน ดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี เนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่ห้าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่า มาดูไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องเนาะเซียนขอนแก่นกับสิขอสรุปแนวทางวันที่สี่เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนเนาะครับพี่น้องอ่าสำหรับหุ้นน้อยร่วมเฮานะครับพี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งนะครับสรุปแนวทางกันวันที่สี่ <coughs> เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูดไปที่หกกับห้านะครับพี่น้องเนาะ เด่นวิ่งรูดไปหกกับห้าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้องมีมาเห็นแน่นอนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สี่นะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นมีมาเห็นแน่นอนนะครับพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเซียนขอนแก่นก็มีหลีกกำลังวันให้พี่ให้พี่พี่น้อง นำเนาะครับพี่น้องอ่า เลขเด่นกำลังวันกับมีให้พี่น้องนำเสริมกำลังทัพเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขเด่นกำลังวัน ก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ สำหรับจับคู่นะครับพี่น้องจับคู่หกนะครับวิ่งรูดหกจับคู่ไปที่หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดห้านะครับจับคู่ก็ไปที่ ห้า หกเอ้ย <coughs> จับคู่ไปที่ห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งและก็ห้าสองเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่าจอเน้นๆไปที่ วิ่งรูดวิ่งรูดหกจอเน้นๆไปที่หกแปด หกเก้า อ่าแล้วก็หกหนึ่ง หกสองนะครับพี่น้องสำหรับเด่นวิ่งรูดห้าจอเน้นๆไปที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยห้าสองด้วยครับ อ่าสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับก็ ฝาก พี่ๆน้องๆนะครับผมอย่าลืมเด้อครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะครับยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเจาะตรงไหนค่ะมาเบิ่งนำกันนะครับเจาะให้ เน้นๆตรงไหนนะครับพี่น้องค่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันอ่าสิได้เข้าใจเนาะครับถ้าฟังจบคลิปสิได้เข้าใจถ้าบ่จบก็บ่เข้าใจนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเซียนขอนแก่นสิเน้นให้ตรงไหนนะครับ อ่าพี่น้องก็รอเบิ่งรอชมไปนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับสรุปผลลาวสตาร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องบนนะครับพี่น้อง ห้า หก สองนะครับล่างหก สี่นะครับลาวสตาร์นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งเลขเด่นนะครับ เด่นกำลังวันนะครับ เลขเด่นกำลังวันวันที่สี่ เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเลขเด่นกำลังวันก็คือ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับสามารถนำไปวิ่งกันได้นะครับหรือว่าจับคู่กับเลขเด่นของเซียนขอนแก่นนะหกกับห้านะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ สามารถนำไปวิ่งกันได้วิ่งกันได้นะครับหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับพี่น้องวิ่งกันได้แล้วก็ มีใหม่แน่นอนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ <coughs> อ่ะ เอาก็มาสรุปผลกันเลยครับแนวทางลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องเด้อ บนนะครับห้า หก สองล่างหก สี่นะครับอ่ะแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่ อ่ะจอเน้นๆนะครับเข้าวิ่งหกนะครับพี่น้องเข้าวิ่งหกแล้วก็จอเน้นๆไปที่หก สองนะครับพี่น้องเด้อ มาตรงๆนะครับหก สอง <coughs> ส่วนล่างนะครับก็เข้าวิ่งรูดนะครับพี่น้องเข้าวิ่งที่หกนะครับวิ่งรูดหกนะครับหรือว่าสิบเก้าประตูก็จะมาที่ วิ่งรูดหกนะครับหก สี่นะครับพี่น้อง เท่ากับว่าเด้งบนล่างนะครับพี่น้องสำหรับ <coughs> ลาวสตาร์นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผม เราก็มาตามกันต่อครับนอยเฉพาะกิจนะครับผม นอยเฉพาะกิจบนหก สาม ห้าล่างหนึ่ง สี่นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่ง หก หลักร้อยนะครับแล้วก็ ห้าบนหลักหน่วยนะครับพี่น้อง อ่า เขาจับคู่ไปที่นะครับพี่น้องอ่า สิบเก้าประตูนะครับอ่าท่านใดที่นำไปเล่นสิบเก้าประตูกาสิมา สามห้านะครับพี่น้องสามห้า วิ่งบนล่างนะครับเอ้ยวิ่งบน นะครับเข้าไปทั้งวิ่งหกวิ่งห้านะครับพี่น้อง จับจอเน้นๆไปที่หกสามเอ้ยจอไปที่หกสาม จอมาถึงนะครับพี่น้อง จอจอมาถึงหกสี่นะครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าเฉพาะวิ่งกันแล้วกันเนาะครับ ห้าน้อยนะครับน้อยรอบน้อยเฉพาะกิจนะครับพี่น้องเนาะถือว่าเข่าเฉพาะวิ่งกันแล้วกันนะครับพี่น้องอ่ะ มาตามกันต่อครับมาตามกันต่อแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ะน้อยรอบพิเศษนะครับ บนสามเก้าสามล่างศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปที่เลขเด่นกำลังวันพี่น้องครับเลขเด่นกำลังวันนะครับวิ่งกันได้ก็คือสามเก้านะครับหรือว่าเก้าสามนะครับพี่น้อง กลับมาที่เก้าสามเก้าสามนะครับพี่น้องถ้า ฝ่ายน้ำไปวิ่งกันก็จะได้ตรงที่ สามเก้าเก้าสามนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สี่เดือนสามนะครับ เฉพาะกิจนะครับหรือว่าน้อยมาน้อยรอบพิเศษนะครับผม <coughs> น้อยรอบพิเศษเลขเด่นกำลังวัน <coughs> อ่ะต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะครับต้องขอโทษพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผม อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องน้อยรอบปกติ บนนะครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับบนสามห้าสามเก้าหนึ่งนะครับพี่น้อง ห้าสามห้าเก้าหนึ่งนะครับอ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ นะครับผมถ้าจับคู่ตรงนี้นะครับ สาม สามห้านะครับพี่น้อง อ่าเลขเด่นบนนะครับเลขเด่นประจำวันที่ สี่นะครับก็คือหกกับห้านะครับพี่น้องหกกับห้านะครับจับคู่กับมาที่ ถ้าหกจับก็จะมาที่หกสามนะครับพี่น้องหกสาม หรือว่าสามห้าห้าสามนะครับพี่น้องอ่ะเข้าเฉพาะวิ่งนะครับพี่น้องเนาะ งวดอ่า รอบ ปกตินะครับพี่น้องเข้าเฉพาะวิ่งวิ่งหานะครับพี่น้องเนาะอ่า อ่าก็ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านวันนี้รุดนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมเขาก็มาต่อตามต่อ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง วี ไอ พี กับบน แปดสองหนึ่งล่างหนึ่งแปดนะครับผม อ่า หลุดไปนะครับน้อยรอบ วี ไอ พี นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็หลุดไปนะครับพี่น้องอ่า ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับวันนี้หุ้นน้อยรวมเข้าเฉพาะวิ่งนะครับผมสำหรับเจาะเน้นๆหรือว่าเจาะจับคู่บอมาเนาะครับพี่น้องเนาะเข้าเฉพาะตัววิ่งอ่าเขาก็มาตามกันต่อด้วยครับสำหรับลาวสตาร์นะลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนานะครับอ่าเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องลาวพัฒนานะครับบน เก้าหนึ่งห้า นะครับ ล่าง ห้าเก้า นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง ห้า นะครับพี่น้อง วิ่ง ห้า บนวิ่ง ห้า ล่างนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะเน้นๆไปที่ หนึ่งไปที่ ห้าหนึ่ง นะครับพี่น้องบน มาที่ หนึ่งห้า นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเจาะห้าหนึ่งมาหนึ่งห้านะครับก็เข้าไปที่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ตรงนะครับพี่น้องครับสำหรับล่าง ลาวพัฒนา ห้าเก้า นะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะตรงๆไปที่ห้าเก้านะครับพี่น้องเจาะไปที่ห้าเก้าตรงๆนะครับก็เข้าที่ห้าเก้าอ่า มื้อนี้ก็ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับลาวพัฒนานะครับพี่น้องลาวพัฒนานะครับก็เข้าบนล่างนะครับเด้งบนล่างนะครับเข่าบนล่างบนก็คือเก้าหนึ่งห้านะครับ ล่างก็คือห้าเก้านะครับสรุปแล้ววันนี้ลาวพัฒนาของเซียนขอนแก่นนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้งบนล่างนะครับพี่น้องเด้งบนล่างนะครับผมอากาศดีใจน้ำพี่น้องนะครับดีใจน้ำ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี พี่น้องกับพี่ๆพ่อๆแม่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมมาเอาแนวทางกับเซียนขอนแก่นก็ดีใจน้ำนะครับพี่นี่วันนี้สำหรับลาวพัฒนานะครับพี่น้องครับอ่า เอาก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับมีเข่ามีหลุดนะครับพี่น้องค่ะอ่าเบิ่งเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องอ่าเขาก็มาตามกันต่องวดประจำวันที่ ห้า เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นน้อยรวมลาวดาวโจรดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องกันนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ห้า เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด่นวิ่งรูด นะครับหนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้องหนึ่งกับศูนย์ สำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็จับคู่นะครับ เลขเด่นบนนะครับเลขเด่นนะครับ หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งชุดนะครับพี่น้องอ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับหรือว่าท่านใดที่แคปหน้าจอก็แคปได้เลยนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ วันที่ห้าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้องเด้อจับคู่ชุดเด่นก็คือหนึ่งศูนย์เบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องสำหรับ วิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องวิ่งรูดหนึ่งก็คือ จับคู่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกและก็ตามมาด้วยหนึ่ง เจ็ดด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น แล้วก็มาวิ่งรูดศูนย์นะครับพี่น้องจับคู่นะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกและก็ตามมาด้วยศูนย์ เจ็ดนะครับพี่น้อง สำหรับ <coughs> สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ นำมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าอ่าเบิ้งครับพี่น้อง แคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปเลยนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเจาะเน้นๆนะครับพี่น้องอ่าตรงกลางนะครับพี่น้อง ตรงกลางหนึ่งห้า ศูนย์ห้านี่ก็คือตัวกันนะครับสำหรับแนวทางวันที่ห้า เดือนสามนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเซียนขอนแก่น สิจะเจาะเน้นๆให้นะครับวงกลมให้พี่ให้น้องก่อนนะครับ วงกลมให้พี่น้องก่อนนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิยกขึ้นให้พี่น้องอ่าแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดก็มีมาเห็นแน่นอนนะครับสำหรับเด่นวิ่งรูดวันที่ห้านะครับเด่นวิ่งรูดหนึ่งวิ่งรูดศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้วิ่งไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องไผ่ว่าชอบวิ่งรูดหนึ่งก็วิ่งรูดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับอ่า จอเน้นๆไปที่หนึ่งสามนะครับสำหรับวิ่งรูดหนึ่ง จะจอเน้นๆไปที่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งหก อ่าแล้วก็ตามมาด้วยหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับวิ่งรูดศูนย์นะครับจอเน้นๆไปที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ตามมาด้วยศูนย์เจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้สี่คู่หน้านะครับพี่น้องเด้อสี่คู่หน้าเน้นๆแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับ <coughs> เอฟ ซี เก่าที่ยังไม่ทันเข้าใจกะเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งให้จบคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ยังบ่อ่าบ่บ่ทันเข้าใจกะเบิ่งให้จบคลิปนะครับสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเจาะเน้นตรงไหนให้นะครับพี่น้องเนาะแต่สำหรับ เอฟ ซี เก่านะครับพี่น้องก็คงสิรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเซียนขอนแก่นเน้นไหนสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางอ่าครับกันทุนนะครับพี่น้องเด้อกันทุนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ห้าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแคปหน้าจอด้วยครับเด้อพี่น้องครับแคปหน้าจอสำหรับท่านใดนะครับเซียนท่านใดที่ อยากจะมาวางแนวทางกับเซียนขอนแก่นหรือว่า บี ที Channel ก็ add ไลน์ของเซียนขอนแก่นมาเด้อครับพี่น้องเด้อ add ไลน์มา add ไลน์มาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด หนึ่งนะครับผมสำหรับเลขกำลังวันเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ค่ะ เลขกำลังวันนะครับ วันที่ห้าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขกำลังวันพี่น้องกับเบิงนะครับศูนย์ สาม ห้า แปดอ่าใครชอบวิ่นกันตรงนี้มีไหมเห็นแน่นอนนะครับสำหรับเลขวิ่นกันตรงนี้นะครับเลขกำลังวันวิ่นกันตรงนี้มีมาให้เห็นแน่นอนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นแล้วก็ดูตรงนี้นะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นเด่นหนึ่ง เด่นศูนย์วิ่งรูดหนึ่งวิ่งรูดศูนย์อ่าเซียนขอนแก่นก็จอตั้งแต่หนึ่งสามหอดหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง จอตัดศูนย์สามหอดศูนย์เจ็ดนะครับแต่เน้นให้สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายด้วยครับพี่น้องเด้อ ส่วนตัวใดที่เซียนขอนแก่นบริจับไปเบิ้งดีๆนะครับพี่น้องหนึ่งศูนย์ก็มีหนึ่งสามก็มี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะครับก็มีศูนย์ศูนย์ก็มีหนึ่งหนึ่งก็มีนะครับพี่น้องแล้วก็หนึ่งห้าก็มีหนึ่งแปดก็มีพี่น้องส่วนตัวกันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อมีตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียวครับต้องกันหนึ่งแปดนะครับเซียนขอนแก่นเจาะถึงหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดอ่าพี่น้องก็ต้องมากันตรงที่หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์แปดนะครับพี่น้องตัวอื่นเซียนขอนแก่นจับไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องมีมาเห็นแน่นอนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ห้าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับ บี ที Channel นะครับผม ท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง เข้าไปในช่อง YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ ภาษาไทยด้วยครับพี่น้องเด้อบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดแค่นี้ครับพี่น้องมันก็สิเด้งขึ้นมาแล้วครับมันก็สิเด้งขึ้นมาอ่าแล้วก็กดติดตามได้เลยครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นมีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยทุกมื้อนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมแนวทางของเซียนขอนแก่นว่างให้ทุกมื้อนะครับพี่น้องอ่า เฮงเฮงปังปังไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้ออ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า อ่าพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็อ่าอย่าลืมนะครับก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดแค่นี้ครับผมแล้วก็จิ้มเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมอ่า รูปโปรไฟล์สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับรูปโปรไฟล์สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามา รับแนวทางเบิ่งแนวทางกับเซียนขอนแก่นมาอยู่กับเซียนขอนแก่นมาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปน้ำกันเด้อครับสำหรับ มื้อนี้นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นฝากพี่ตอนน้องค่ะ แต่เพียงเท่านี้นะครับพ้อกันใหม่พ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ